หลังจากที่พระเอกได้ออกมาตามหากูกูจนเจอ ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันที่เต็นท์หลังเก่าของกูกู จนมีคนแถวนั้นก็สอดรู้สอดเห็นมาดูว่ามีสัตว์ประหลาดจริงไหม พระเอกเลยกลายเป็นหมียักษ์ข่มขวัญพวกนั้นไปซะกระเจิงกันหมด ทั้งคู่เลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และไปป่วนคนในตลาดให้สยองกันเล่นๆ ดูจะสนุกกันจริงๆแหละ พระเอกก็ได้ถามว่าไม่กลับไปบ้านของตาแก่ขายเหล้าหรอ คำตอบก็คือไม่เนื่องจากยังโกรธเรื่องที่เอาเหล้ามาใส่ไว้ในท้องอยู่ ระหว่างเดินกระโดดโลดเต้น กูกูก็กลับล้มลงแน่นิ่งไป หมดเรี่ยวแรง แต่ยังมีสติอยู่ พระเอกก็พากลับมาพักฟื้นที่เต็นท์ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวัน พระเอกจึงพยายามทบทวนความทรงจำเกี่ยวกับของกิน และเสกมันออกมาได้เฉยเลย พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นอันเนื่องมาจากมีแรงกระตุ้นกับตัวเองมากขึ้น ก็จะสามารถสร้างมันออกมาได้นั่นเอง ระหว่างนั้นเจ้าตูบของลีนก็พลัดหลงมาเช่นเดิม พระเอกก็เลยเผลอเรียกโจอันออกไป ทำให้กูกูก็สงสัย พระเอกเลยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ที่ตัวเองเป็นหมาให้ฟังทั้งหมด กูกูเลยเข้าใจได้ในทันทีว่าพระเอกกลายร่างจากร่างต้นที่ตายไปแล้ว ก็เลยแอบดีใจหน่อยๆ ถ้าเกิดว่าตัวเองตายไปก็จะมีผลต่อจิตใจทำให้พระเอกแปลงร่างเป็นตัวเองได้ และคงมีแค่พระเอกที่คิดถึงอยู่เสมอ จากนั้นก็ดราม่าถึงอดีตอันขมขื่นของตัวเองให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนก็มีครอบครัวปกติ มีอาหารให้กินตลอด มีพ่อแม่คอยดูแล แถมยังมีพี่สาวฝาแฝดรวมถึงพี่ชาย แต่แล้ววันหนึ่งก็ต้องย้ายบ้านเพราะเรื่องงานของพ่อ พวกนั้นก็ไม่ได้พากูกูกับพี่ชายไปด้วย โดนทิ้งเฉยเลย คงเพราะหน้าที่การงานถดถอยลง ทำให้เงินไม่พอที่จะเลี้ยงดูทุกคน และเห็นว่าสองคนนี้เป็นผู้ชาย คงจะหาเลี้ยงตัวเองได้ เศร้ามากๆ แถมตอนนี้ก็เหลือตัวคนเดียวแล้วด้วย เลยซึ้งใจที่พระเอกยังเป็นห่วงและออกมาตามหาเขา ระหว่างนั้นกูกูก็เผลอหลับไป ทำท่าซะผมคิดว่าตายไปซะซึ่งๆหน้าแล้ว จากนั้นตกเย็น ลีนก็ตามมาจนเจอกับทั้งคู่ เนื่องจากได้ยินเสียงเจ้าตูบมาจากแถวนี้ เลยคิดจะลากตัวกูกูกลับไป แต่ทำยังไงกูกูก็ไม่ยอม ขนาดบอกเหตุผลดีๆว่าทุกคนต้องการ รวมถึงเธอเองก็เช่นกัน แต่ก็ยังยืนกรานที่จะไม่กลับ กูกูเลยอ้างเรื่องหน้ากากไปว่าทิ้งมันไปแล้ว มันมีสำหรับใช้ปกปิดแผลที่หน้าของตัวเอง พระเอกก็แบบด้วยความซื่อ เลยอาสาจะไปหาให้ ต่อมาลีนก็เลยจะเปิดแผลให้ดูมั่ง มันก็เป็นแผลเล็กน้อยจากเหตุการณ์ที่กูกูไปช่วยไว้นั่นแหละครับ กูกูมันเลยพูดไปว่าแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ลีนเลยต่อมน้ำตาแตกทันที ทำไมต้องว่าแบบนี้ด้วยล่ะ พ่อแม่เองก็พูดเหมือนกัน เธอก็เล่าว่าที่บ้านนะทำเกินไป ทำอะไรต้องตามใจทุกอย่าง อารมณ์ชีวิตเด็กในวังอะไรประมาณนั้นเลยนะทุกคน ทำอะไรก็มีคนคอย support ตลอด เวลากินก็โดนบังคับ แถมให้ทำผมวันละสี่ครั้ง พอออกไปข้างนอกก็มีสาวใช้ตามไปด้วย เธอเลยเก็บกดอยากมีชีวิตอิสระในตัวเองมั่ง ซึ่งผิดกับกูกูที่อยากมีคนคอยเอาใจใส่แบบนี้มั่ง เฮ้ย ผมก็เข้าใจปัญหาเด็กทั้งสองนะ แต่ชีวิตของกูกูตอนปกติมันธรรมดา ไม่ได้โดนกดดันแบบเธอ เลยไม่เข้าใจลีน พอลีนถามกลับเรื่องแผล กูกูก็ไม่บอกเพราะไม่อยากให้รู้ความจริง จากนั้นเธอก็ไปหยิบหน้ากากที่เธอนำมาไปให้แล้วบอกว่าฉันทำมาให้เป็นของขวัญ ว่าไปนั่น เธอก็บอกไม่ว่ายังไงคุณก็คือคุณ ไม่ว่าจะใส่หน้ากากหรือไม่ใส่ ฉันก็อยากรู้จักมากกว่านี้นะ สวยไปอีก แล้วทั้งคู่ก็เดินออกไปด้วยกัน แล้วพระเอกตูล่ะ <laughs> จึงเป็นที่มาว่าได้ฮีแล้วลืมเพื่อนมันเป็นแบบนี้นี่เอง ตัดมาที่พระเอกก็กำลังขมักเขม้นหาหน้ากากจนเจออะ กูกูมันก็ติดฮีไปแล้ว ทันใดนั้นผู้สร้างพระเอกก็ปรากฏตัวอีกครั้ง และบอกถึงว่ามีศัตรูกำลังจ้องเล่นงานอยู่ ตัดกลับมาที่กูกูก็กำลังเดินอยู่ที่ตลาดยามค่ำคืน จังหวะนั้นดันมีคนมาอุ้มลีนไปต่อหน้า มันก็คือคนที่พ่อเธอจ้างมา แถมคนแถวนั้นก็พูดว่าลูกสาวบ้านนี้หนีออกมาจากบ้านอีกแล้วหรอ อ้าว กูกูได้ยินเข้าก็เก็ตทันที เลยเตะไปที่ข้อพับมันจนมันล้มและพาเธอหนีออกมาจนได้ และมาอยู่ที่ริมนาติดกับป่า กูกูมันก็บอกเหตุผลแค่นี้เธอถึงกับหนีออกมาจากบ้านเลยเหรอ แถมหน้ากากนี่ก็คงใช้หลบสายตาด้วยล่ะสิ ดังนั้นเลยถอดคืนให้ลีนไป แต่กูกูก็ไม่ได้โกรธอะไรเธอ และยังเข้าใจเธอมากขึ้น จากนั้นพระเอกก็หาทั้งคู่พบ กูกูเลยชวนทุกคนให้กลับไปที่ร้านตาแก่ เพราะอยากช่วยลีนที่หนีออกมาจะได้มีที่อยู่ นั่น รักเขาซะเต็มเป่าจนไม่สนใจตาแก่นั่นแล้ว ทันใดนั้นสาวใช้ของลีนก็หาตัวพบ กูกูเลยพาวิ่งหนีเข้ามาในป่า แต่สาวใช้ดันตามมาติดๆ เลยฝากพระเอกจัดการที พระเอกก็เป็นงาน กลายเป็นมาร์ทคือทำว่ากระเด็นมาจากไหนก็ไม่รู้ สาวใช้ก็เลยช่วยพระเอกก่อน แต่พระเอกก็ดันพลาดท่า โดนศัตรูเล่นงานจนได้ จนสาวใช้ก็กรีดร้องดังมาถึงกูกู ดังนั้นเลยให้ลีนวิ่งไปที่บ้านก่อนเลย เดี๋ยวจะไปดูซะหน่อย พอมาถึงก็พบกับพระเอกที่นอนจมอยู่ แถมร่างก็กำลังโดนดูดไปเหมือนที่เคยเจอมา จบตอนที่เก้าครับ ต่อด้วยตอนที่สิบ หลังจากที่เสียร่างมาร์ทไป พระเอกก็กลับเป็นร่างชายหนุ่มและลุกขึ้นมาป้องกันการโจมตีไม่ให้ไปโดนกูกูเข้า และบอกให้กูกูรีบหนีไปซะ กูกูเลยตระหนักถึงตอนที่ยายพาโลน่าเคยบอกทันที ตอนนั้นศัตรูมันก็ใช้ skill มาห่อหุ้มทั้งคู่ไว้ พระเอกได้แปลงร่างเป็นหมีและทะลวงมันออกมา และโยนกูกูไปไว้ข้างหลัง แล้วกลายเป็นเด็กหนุ่มวิ่งเข้าไปหามัน จังหวะนั้นกูกูได้ปาหอกไปโดนมันอย่างจัง แต่มันก็ใช้ลากไม้ของมันจับกูกูขึ้นมาเหวี่ยงกระเด็นลอยไป พระเอกก็หันไปสนใจแต่กูกู เลยหันหลังให้ศัตรูเข้า มันเลยได้โอกาสเสียบพระเอกซะ ทำให้โดนดูดร่างเด็กหนุ่มนั่นไปอีก ตัดมาที่กูกูพอกระเด็นมา เหล้าที่อยู่ในท้องก็ทะลักออกมา คบเพลิงที่อยู่แถวนั้นทำให้ไฟลามมาติดไปที่เหล้ากูกูด้วย กูกูมันเลยคิดไอเดียดีๆออก โดยจะใช้จังหวะที่อีกฝั่งกำลังสนใจแต่พระเอกอยู่พ่นเหล้าออกมาใส่คบเพลิงให้ไฟกระจายไปเผามัน แต่เหล้าดันหมดก๊อกซะแล้ว ศัตรูมันก็จับพระเอกเวียงมาโดนกูกูจนกระเด็นมาด้วยกัน พระเอกก็บอกถ้าไม่รีบหนีไปอีกฉันจะโกรธนะ เร็วเข้า ศัตรูมันก็ปล่อย skill มารัวๆ กูกูก็ให้อดทนไว้ เดี๋ยวกลับมา ถ้านายกลับมาฉันจะกัดนาย ระหว่างที่วิ่งอยู่กูกูก็คิดแผนในหัวไปด้วย ทันใดนั้นกูกูกลับล้มลง ร่างกายก็แดงฉานไปหมด ซึ่งก็เป็นเพราะเหล้าเมื่อกี้ แต่กูกูก็ฮึดสู้ เพราะมีแค่เขาที่จะช่วยพระเอกได้ จนมาถึงบ้าน พอเปิดเข้ามาก็พางเลย ครอบครัวของลีนหาตัวเธอจนพบ เธอก็ได้เข้าไปขอโทษกูกู แต่ตอนนั้นพระเอกสำคัญกว่า กูกูเลยเดินไปหาตาแก่ให้ช่วยเติมเหล้าให้ที ขอแบบแรงๆเลยนะ ทุกคนตรงนั้นก็งงกันหมด ลีนเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น กูกูเลยบอกแบบอ้อมๆไปบวกกับเมาอีก สภาพ ยายพาโลน่าก็เหมือนจะ get ที่กูกูสื่อ เลยให้ไปทำตามที่กูกูบอก ดังนั้นตาแก่จึงเอาเหล้าที่แรงสุดของร้านมาใส่ให้กูกูซะ ตัดมาที่ฝั่งของลีนก็กำลังโดนบังคับให้กลับบ้าน พ่อเธอก็เกรงใจยายเลยบอกว่าเป็นแบบนี้ประจำ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ ยายเลยบอกพวกคุณคิดว่าไม่มีปัญหา แต่ก็นั่นแหละ และกูกูก็เข้ามาช่วยลังจนเธอนะมาหลบอยู่ข้างหลัง พ่อมันก็แบบพ่อทำเพื่อลูกนะ ลีนเลยบอกหนูอยากได้อิสระ อยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แม่ก็พูดว่าเข้าใจแล้ว ลูกไม่ชอบที่จับคู่แต่งงานให้ใช่ไหม แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกัน กูกูเนี่ยตกใจนิดนึงพร้อมกับกำลังเดินออกไปพอดี แล้วหันมาบอกต่อให้คนนั้นเป็นใคร แต่คนที่รักลีนที่สุดคือฉันคนนี้ พร้อมกับเดินออกไป เมาแล้วมันบอกหมดเลยไอ้นี่ แล้วพ่อลีนก็ชวนกลับ แต่ยายพาโลน่าก็มาขวางแทนและล็อกประตูนั่นซะ ตัดมาที่กูกูก็ร้องเรียกพระเอกอยู่ แล้วหมียักษ์ก็โผล่มา แต่นั่นไม่ใช่พระเอก กูกูเลยตะโกนเรียกต่อไป ทันใดนั้นมันก็โจมตีมาใส่กูกูอย่างโหมกระหน่ำ กูกูก็ใช้คบเพลิงกวัดแกว่งไปเพื่อป้องกัน มันเลยดึงพวกรากไม้นั่นกลับไป เลยทำให้รู้ได้ว่าเหมือนมันจะกลัวไฟ มันเลยของขึ้นวิ่งเข้ามาซัดกูกูตรงๆซะเลย พอตั้งหลักได้ มันก็ปล่อยรากไม้มาอีก กูกูเลยเป่าไฟใส่มันซะลุกท่วม ทางฝั่งที่อยู่บ้านเองก็เห็นเลยว่าไฟไหม้ขึ้นมาจนเจิดจรัส แต่ยังไม่จบเท่านี้ กูกูได้พ่นมันออกไปอีกครั้ง จนอีกฝั่งที่เห็นก็เป็นห่วงกูกูกัน และแล้วศัตรูก็มอดไหม้จนสิ้นด้วยฝีมือของกูกู แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของพระเอก กูกูก็กำลังเศร้าเสียใจ และขอโทษที่ปกป้องพระเอกเอาไว้ไม่ได้ จังหวะนั้นก็มีแสงปริศนาลอยออกมา และเข้าไปยังในป่า กูกูเลยเดินตามแสงนั้นไป จนมาเห็นว่าแสงมันเข้าไปในหินก้อนหนึ่ง สรุปคือพระเอกพ่ายแพ้ และเสียทุกสิ่งทุกอย่างให้ศัตรูไปจนหมด เลยกลับกลายเป็นหินอีกครั้ง กูกูเลยเดินมาหยิบหินนั่นขึ้นมา ผู้สร้างที่คอยดูอยู่ก็ยินดีกับพระเอกและชื่นชมในตัวกูกู จากนั้นเลยเข้าไป reset ให้ พระเอกเลยกลับมาเป็นฟูชิได้ดังเดิม กูกูเลยบอกฉันจัดการมันไปได้แล้ว ทั้งคู่ก็หยอกเล่นกันแป๊บหนึ่ง และพระเอกก็ขอบคุณกูกู เกือบไม่รอดแล้วถ้าไม่ได้กูกูช่วยไว้ ตัดมาที่รุ่งสาง ทั้งคู่ก็เดินกลับออกมาพร้อมกัน โดยมีทุกคนออกมายืนรอกันครบองค์ประชุม ในเวลาต่อมา กูกูก็ทำอาหารให้ทุกคนได้กินกัน ตาแก่กับยายพี่โอลันก็ดีใจกันหน้าละลื่น แถมแม่ของลีนก็เอ่ยปากเลยว่ากูกูทำอาหารเก่งกว่าพ่อครัวที่บ้านอีก และพระเอกก็กำลังยืนคุยอยู่กับผู้สร้างนอกบ้าน เจ้านี่มันก็บอกว่าให้พระเอกไปจากที่นี่ซะ เพราะมีวิธีที่จะทำให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิม นั่นก็คืออย่าปักหลักอยู่ที่เดิม และสิ่งที่สู้มาเมื่อกี้นี้เรียกว่าน็อกเกอร์ เป้าหมายคือทำลายโลก พวกมันรู้จักการเรียนรู้ หากครั้งนี้แพ้ก็จะหาทางเอาชนะให้ได้ในครั้งถัดไป พระเอกในตอนนี้ชนะมันไม่ได้ เลยถูกช่วงชิงทุกอย่างไปจนกลายเป็นตะไคร่น้ำและก้อนหิน แต่พระเอกก็ไม่ต้องการแยกกับกูกู เจ้านั่นเลยบอกว่าหากต้องการแบบไหนฉันก็จะไม่ห้าม จังหวะนั้นกูกูก็ตามมาให้ไปกินข้าว แถมมองไม่เห็นในผู้สร้างนั่นอีกด้วย เวลาต่อมาลีนก็จะขอตัวกลับบ้านแล้ว เพราะถ้าไม่กลับพ่อแม่ก็จะขออยู่ที่นี่ด้วย อีกอย่างเธอเองก็ปงจนไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว จากนั้นลีนเลยกลับไปพร้อมกับครอบครัว และหันมา bye bye กับทุกคน ต่อมาพระเอกก็เลยจะให้ช่วยสอนทำกับข้าวให้หน่อย พอตัดมาอีกทีก็จะเห็นว่ากูกูได้โตขึ้นเยอะเลย เนื่องจากว่าเวลาได้ผ่านมาถึงสี่ปีด้วยกัน และกำลังจะช่วยตาแก่ทำงานอยู่เหมือนเดิม วันต่อมาลีนก็เข้ามาหา เป็นสาวขึ้นเยอะ ซึ่งเธอเองก็หาข้ออ้างแอบออกมา กูกูเลยจะพาไปหาพระเอกที่ทำกับข้าวอยู่ ขึ้นมาก็พบกับอาหารที่น่ากินเยอะแยะ พระเอกเนี่ยผ่านมาสี่ปีพัฒนาขึ้นมาก แต่เจ้าตัวก็ดันไปอาบน้ำซะแล้ว ตัดมาที่พระเอก แกก็กำลังยืนเพ่งมองตัวเองอยู่ในเงาน้ำ แล้วกูกูก็ตามมาให้ไปกินข้าวอีกเช่นเคย แต่พี่แกก็กำลังยืนงงอยู่กับหนวดตัวเองที่เพิ่งขึ้นมา หล่อจัดอะพระเอกตอนนี้ จากนั้นทุกคนก็มากินอาหารด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข แล้วก็จบตอนที่สิบครับ สนุกเลยสองตอนนี้ ความเศร้าก็ยังมีมาให้เห็นอยู่ แต่ความมันและความลุ้นระทึกก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เดินเรื่องอย่างช้าๆ แต่ผมมองว่าข้างหน้าต่อไปมันต้องมันกว่านี้แน่ๆ แถมพระเอกก็โตขึ้นด้วย คงจะมีอะไรไว้เซอร์ไพรส์นะ ตอนหน้าจะเป็นอย่างไร รอติดตามกันได้เลยครับ และเช่นเคย ใครที่อยากดูแบบเต็มเรื่อง ก็มีในแอป ไอชีอี เหมือนกันนะ ไปดูเพิ่มเติมกันได้นะทุกคน ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ